อันนี้ก็เป็นบทที่สิบเก้านะคะ เริ่มมาเลยค่ะ น่าเบื่อจัง อาจารย์ไมร่าสอนไม่สนุกเลยว่าไหมเอวา สนุกดีออก พอดีฉันเป็นคนชอบเรียนหนังสือน่ะ ฉันว่านะ ในบรรดาอาจารย์ทุกคน ท่าน Professor คานสอนดีที่สุดแล้ว แถมยังหล่ออีกต่างหาก ใจเย็นอ่อนโยน แล้วก็ perfect ทุกอย่าง เป็นผู้ชายในสเปคเลยแหละ เธอคิดเหมือนกันไหม อืม คานก็เป็นแบบนี้เสมอแหละ โอ๊ะ ลืมเลยว่าเธอเป็นคนในตระกูลเดียวกับท่าน Professor เผลอนินทาไปซะได้ แฮ่ๆ เธอพูดถึงเขาในแง่ดีคงไม่เป็นไรหรอก แต่อย่าพูดเรื่องไม่ดีแล้วกันฉันฟ้องแน่ๆ งั้นก็ค่อยโล่งใจหน่อย อ่า ทำยังไงดีนะ ตอนอยู่ที่ห้องทำงานคานเขาเอาแคปซูลอาหารให้ฉันกินแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะมากๆ ปวดฉี่เลยแฮะ เอ่อ วิสกี้ ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ไปปล่อยน้ำเหรอ ให้ฉันไปเป็นเพื่อนไหม ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันไปแค่แป๊บเดียวเอง ฉันว่าฉันได้ยินเสียงคนคุยกันนะ เอวา วิสกี้ พวกเธอคุยอะไรกัน เอ่อ เด็กใหม่เขาจะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำอะค่ะ จะไปก็ไปสิ รีบกลับมาให้ทันด้วยนะ เดี๋ยวจะมีเทสท้ายคาบ ค่ะอาจารย์ ฉันรีบเดินเข้าห้องน้ำที่อยู่ตรงข้างห้องเรียน ห้องน้ำที่นี่ก็เหมือนกับที่โลกของเราเลย เพียงแต่ว่าทุกอย่างเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมด เราแทบไม่ต้องทำอะไรเองสักอย่างยกเว้นถอดกระโปรง พอทำธุระเสร็จเรียบร้อยฉันก็รีบกดปุ่มเพื่อเลื่อนประตูเปิด อ้าว ทำไมไม่ออกล่ะ ปุ่มเสียเหรอ ฉันพยายามจะกดปุ่มรัวๆเพื่อเปิดประตู แต่มันก็ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย ไฟดับอีกแล้ว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ดีนะที่มีเครื่องแชทอยู่รีบส่งข้อความบอกคานดีกว่า โอ๊ะ อะไรเนี่ย ส่งข้อความไม่ไป ทำไมอยู่ดีๆถึงไม่มีสัญญาณได้ล่ะ หรือว่านี่จะเป็นฝีมือของคนร้าย มันตัดสัญญาณเครื่องแชทแถมตัดระบบไฟฟ้าในห้องน้ำด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในนี้ มีใครได้ยินไหม เปิดประตูให้ที ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันตะโกนไป ทุบประตูไปหวังว่าให้ใครไม่ได้ยิน แต่ด้านนอกก็เงียบสงัด ทำยังไงดี ฉันต้องติดอยู่ในนี้ไปอีกนานไหมเนี่ย น่ากลัวจังเลย โอ๊ะ ไฟติดแล้ว เหมือนมีเสียงประตูด้วย เหมือนมีเสียงประตูเปิดด้วย เอวา เธออยู่ในนี้ใช่ไหม ทิป ทิฟฟานี่เหรอ ช่วยฉันที ช่วยด้วย ประตูถูกเปิดออกอย่างช้าๆ ทันทีที่เห็นหน้าทิปฉันก็รู้สึกโล่งใจจนยิ้มออกมาได้ ขอบคุณมากนะทิปที่มาช่วยฉัน เธอรู้ได้ไงว่าฉันติดอยู่ที่นี่ ฉันเห็นเธอหายไปนานผิดปกตินะ แถมช่วงนี้ก็ยังมีผู้ไม่หวังดีกับเธอด้วย ฉันเป็นห่วงก็เลยรีบตามมา กะแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ คนร้ายมันสับคันเอาท์ของห้องน้ำแถมยังตัดสัญญาณระบบไฟหมดเลย ดีนะที่ฉันรู้วิธีต่อสาย ก็เลยมาเปิดให้เธอได้ ไม่งั้นคงได้ติดอยู่อีกนาน นี่เธอเก่งเหมือนที่คานบอกเลยจริงๆ แน่ พวกเธอแอบนินทาฉันกันแล้วใช่ไหม ฮ่า ทำใจนะเอวา ฉันคิดว่าเป็นเพราะเธอคงดูน่ารักโดดเด่นเกินไป แถมยังเป็นคนในปกครองของคานด้วย ก็เลยต้องมีคนหมั่นไส้เป็นธรรมดา ช่วงที่ฉันเรียนที่นี่ก็โดนแกล้งประจำ ทำให้ไม่อยากมาเรียน ไม่ใช่เพราะว่าฉันฉลาดเกินไป ที่คานเข้าใจหรอกนะ อ้าว แล้วทำไมเธอถึงไม่บอกคานไปล่ะว่าเธอโดนแกล้ง ไม่ดีกว่า ฉันไม่ใช่พวกชอบทำตัวน่าสงสารหรือทำตัวเป็นภาระของใคร แถมถ้าคานรู้เขามักจะชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ทั้งที่มันแค่การแกล้งในหมู่ผู้หญิงซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่คานก็ทำแบบนั้นก็เพราะเป็นห่วงนะ เธอน่าจะดีใจสิ ฉันแค่ไม่อยากเป็นผู้หญิงดูเป็นผู้หญิงอ่อนแอในสายตาใครนะ แล้วการทำดีกับฉันมากๆ บางทีก็ทำให้ฉันหวั่นไหวเกินความจำเป็นด้วย เพราะแบบนี้เธอถึงจะชอบเขาใช่ไหมล่ะ ก็แค่ชอบเฉยๆนะแต่ตอนนี้ไม่ได้ชอบแล้ว อ้าว ทำไมล่ะ เพราะฉันชอบคนอื่นมากกว่าละมั้ง คนอื่น ใครอะ เพื่อนที่โรงเรียนเหรอ ก็ประมาณนั้นล่ะ ไว้ฉันจะแนะนำให้เธอรู้จักแล้วกัน ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ทิพย์ก็คงไม่ได้ชอบคานจริงแล้ว คนที่แกล้งฉันอาจไม่ใช่ทิพย์อย่างที่คิดไว้ก็ได้ เอ๊ะ หรือว่า เออ รู้จักอาจารย์ไอรีนไหม อ๋อ รู้สิ ยายนั่นเป็นเพื่อนกับคาน เรียนมาด้วยกัน แล้วเขาเคยเป็นแฟนกันปะ ไม่รู้สิ ฉันเองก็ไม่เคยถามนะ แล้วสร้อยที่คอคานใส่อยู่ล่ะ แหวนวงนั้นอะ สลักชื่อไอรีนไว้ด้วยใช่หรือเปล่า เออ เอวา ฉันไม่รู้ละเอียดขนาดนั้นหรอก ทำไมไม่ลองถามเขาดูเองล่ะ ช่างมันเถอะจริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอก อืม นี่เราก็ออกมากันนานเกินไปแล้ว รีบกลับเข้าไปเรียนกันเถอะ ส่วนเรื่องนี้ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ ลองทำเป็นไม่สนใจเดี๋ยวพวกนั้นก็เลิกแกล้งกันไปเองนั่นแหละ อืม จะพยายามจ้ะ